โดยส่วนตัว ผมเป็นคนชอบออมเงินมาตั้งแต่สมัยเด็กเด็ก คุณแม่จะฝึกให้บริหารจัดการเงินเอง โดยสมัยประถม จะให้เงินไปโรงเรียนวันละห้าถึงสิบบาท แต่ห่ออาหารกลางวันไปทานที่โรงเรียน คุณแม่จะให้เงินไปโรงเรียนเป็นสัปดาห์ สัปดาห์ละร้อย และคุณแม่จะแลกแบงค์ยี่สิบใหม่จากธนาคารที่มี เลขบนธนบัตรเรียงต่อกันไว้จำนวนหนึ่ง สิ่งที่จูงใจในการเก็บเงินตอนนั้นคือ อยากเก็บแบงค์ใหม่ไว้เอง ไม่อยากให้ใคร ตอนนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นของการออม ช่วงชีวิต มัธยมผมก็เริ่มวนเวียนอยู่กับเหรียญและแบงค์ พอสะสมได้เยอะ ก็จะให้พ่อพาไปธนาคารสีชมพูเพื่อนำไปฝาก ตอนเด็กเด็กจะชื่นชมกับเงินที่จับต้องได้ มากกว่าตัวเลขในสมุดบัญชี ก็เลยไม่ค่อยเอาไปฝากสักเท่าไหร่ จนมาถึงชีวิตมหาลัยของผม ผมก็เริ่ม ออม โดยการเก็บจากค่ารถโดยสารบ้าง แล้วก็รถเมล์ที่เดินทางแต่ละวัน ตอนเช้าเราจะเลือกรถไม่ได้เพราะมันเป็นทางผ่านของรถสายยาว คันไหนมาเราก็ต้องขึ้นคันนั้นเลย ที่จะไปรังสิตมหาวิทยาลัย ถ้าหวังจะไปจะคันจะไปคันต่อไป แล้วรถมาไม่ทันเวลาก็คงต้องเข้าโรงเรียนสายและโดนทำโทษ โดยการวิ่งรอบสนามฟุตบอล ช่วงมัธยมเงินออมก็จะมาจากเบี้ยเลี้ยงที่คุณแม่ให้ไปในโรงเรียนแต่ละวัน แต่ตอนนี้เริ่มไม่ได้แบงค์ใหม่แล้วนะครับ เริ่มจะสนใจในการฝากเงินในธนาคารเพราะได้ดอกเบี้ยถึงแม้มันจะน้อยก็ตาม เริ่มชื่นชมกับจำนวนเงินที่มากขึ้นทุกๆวัน จะเน้นการฝากธนาคารกับโรงเรียน พอเห็นจำนวนเงินแบบมีเศษเช่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เราก็อดไม่ได้ที่เอาเงินไปฝากให้มันไม่มีเศษ ก็ต้องฝากไปอีกเก้าบาทเพื่อจะให้เป็นพันสามบาท รู้สึกดีตั้งแต่เลขหลักร้อยเพิ่มขึ้นและอาจจะขยันไปฝากมากขึ้น เมื่อตัวเลขหลักพันเพิ่มขึ้น ผมก็เริ่มยิ่งชอบยิ่งสะสมเข้าไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าการออม มันไม่มีผลเสียเลยมันมีแต่ผลได้ผลได้อย่างเดียว เราจะมีแต่เงินเก็บ เพื่อให้ไปดำเนินชีวิตในวันข้างหน้าต่อไปอีกครับ